เกมเมอร์ชาวไทยที่ชื่นชอบเกมแนวกำลังภายในเหมือนเราฟังทางนี้เลยค่ะ เรามีข่าวดีมาฝากนะคะ เมื่อ NetEase Games เนี่ยเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมทดสอบ CBT เกม Sword of Justice ในโซน SEA แล้ววันนี้นะคะ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมการทดสอบได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบหก กันยายนเลย และเกมนี้นะคะจะเริ่ม test ในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนั่นเอง ความพิเศษของเกมนี้นะคะ ก็คือเกมนี้เนี่ยเขาได้รับแรงบันดาลใจจากยุคราชวงศ์ซ่งของจีนนะคะ แถมเป็นแนวเล่นฟรีไม่มี Pay to Win อีกด้วย เกมนี้เนี่ยเน้นฝีมือผู้เล่นนะคะ ไม่ใช่การเติมเงิน และยังมาพร้อมกราฟิกสุดอลังการด้วยเทคโนโลยี Ray Tracing บนมือถือและ Path Tracing บน พี ซี ที่สำคัญนะคะในวันที่ ห้า กันยายนที่จะถึงนี้ จะมีกิจกรรมให้เราไปลองสร้างตัวละครด้วย เอ ไอ สุดล้ำกันด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาเกมแนว MMORPG กำลังภายในคุณภาพสูง บอกเลยว่าห้ามพลาดเกมนี้นะคะ ไปลงทะเบียนเข้าร่วมการทดสอบกันได้เลย และอย่าลืมกดติดตามช่อง GameMonday ของเราไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและอัปเดตเกมใหม่ๆกันนะคะ